สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย เราจะทบทวนในแบบฝึกภาษาไทยนะคะ มาตรากก ให้นักเรียนอ่านทบทวน หน้า 56 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 มาตรากก มาตรากก หรือแม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง เป็นตัวสะกด เช่น รัก สุข โรค เมฆ ตัวอย่างคำ ราก นาค เลข เมฆ คำในมาตรากก ที่มาจากภาษาต่างประเทศ อย่างเช่น แท็กซี่ แม็ก หน้า 57 นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ คำสะกดว่าอ่านว่า ทักทาย ทออากอทัก ทออายอทาย อ่านว่าทักทาย คึกคัก คออึกอคึก คออักกอคัก คึกคัก นักเรียนก็อ่านต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงยกเมฆ แล้วก็มาดูให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนก็อ่านแนวนอนนะคะ น้ำพริก ซิกแซก แขกยาม ความสุข บุคคล อ่านไปจนถึงคำว่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกในสมุดนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ แล้วก็เขียนคำสั่งว่า ตัวสะกดเติมตัวสะกดในมาตรากกนะคะ เติมตัวสะกดในมาตรากก ก็จะมีคำให้นักเรียนก็ดูจากตัวอย่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ ก็จะมีคำว่า โชคดี ดอกไม้ สนุก พริก โรคหัด ประโยชน์ เผือก สุนัข เลข 6 อยาก เมฆ ประมุข ผัก พญานาค ความสุข เด็กๆก็เขียนลงในสมุดนะคะ เขียนลายมือให้สวยงามชัดเจน ส่งงานใต้โพสต์นะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ